หนู มีสีน้ำเงินหนูสีแดง หนูสีเขียว2คนมิ้ง1โอเค แต่ตรงเนี้ยพอจัดเสร็จผมก็ต้องมาการตรวจสอบ ก็ถ้ามีรายการติ๊ก ทุกอย่าง ครบหมดแล้วก็เราก็มาตรวจก็ครบตรงตามนั้นถ้าเมื่อไหร่ รายการไหนไม่มีการติ๊ก เขาก็จะมาย้ำเราอยู่นั่นนะว่าไอ้นี่หมดไอ้นี่หมดไอ้นี่หมด
ฟ้าหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเกลี้ยง
อะไรหมด
ฟ้าหมดฟ้าพาวเดอร์ 3M
เหลืออยู่หน่อยนึงเนี่ยเหรอ
เลยมาอยู่ครับพี่แกตักเองจ่าอะไร
เกตาเอง
พี่แก
แล้วทำวิมับสี่ชุด
สี่ชุด
รอถังมีม็อบอะไรวะไหน
รอถังบีบม็อบสี่ชุด
ของพี่เก๊ พี่เก๊ก็คือผมยกให้เป็นผู้ช่วยบูมเพราะว่าเขาอ่านหนังสือได้แล้วก็สื่อสารกับเราเนี่ยได้ ซึ่งใช้ให้ไปทำอะไรหรือใช้ให้ไปบอกสองหรืออะไรเงี้ยเกียรติสามารถทำได้
พี่เก๊อันนี้ บูมจดให้ มา เอาของอะไรครับ
โอ้แป๊บกับถุงดำแป๊บ5 โล3 โล5 โล4 โล2 โล
อันนี้พี่เก๊ต้องทำไงบ้าง
ตักแป๊บใส่ถุงแล้วก็ชั่ง
สองก็คือเป็นลูกน้องของบูมแล้วก็พี่เก๋อีกทีก็คือพอเขาอ่านหนังสือไม่ได้ สั่งอะไรก็คือเขาจำไม่ได้อยู่แล้ว ทั้งไอ้หยิบไปนี่ไม่หยิบไม่ได้ ต้องตาม พี่เก๋ก็จะเป็นคนกำกับพอถึงได้สนิทกับพี่เก๋ อยู่ติดกันเลยพี่เก๋ไปไหนสองไปนั่น
ที่บนหา ทุกวันใจปวดปั่นฟันหา
วันไหนคือวันบันเทา
ยิ้มหน่อยเธอต้องไปซื้อของมาให้
หน่อยเถิดน้องมารักแม่แก้วสายตา
ไม่ยอดยา ใจมารักกันใหม่แก้วตา
มารักกันใหม่แก้ว
อ่ะของไป
เราได้มีแต่หน้าที่ยกเดี๋ยวเรายกไป
หน้าที่ของพี่บอลก็คือ หน้าที่หลักๆเลยฝีมืออันดับหนึ่งเลยก็คือล้างแกลลอน แกลลอนของเราเนี่ยเป็นพวกไอ้เขาเรียก reuse ด้วยนะแกลลอนแต่ละอันมายังแยกด้วย ไอ้นี่น้ำยาตัวนี้นี่น้ำยาตัวนี้คือประมาณ 4-5 ตัวแบบต่างกันแล้วบางทีก็เหมือนกันด้วยนะแต่มันอยู่ที่ฉลาก พี่บอลแยกได้หมดไอ้นี่หัวเป็นแบบนี้ไอ้นี่หัวแบบนี้แล้วก็ล้างสะอาด ลำยองเนี่ยคือผมก็ดูอ่ะตอนแรกก็เข้ามาก็จะทำอะไรได้อะเพราะว่าแรงก็ไม่ค่อยมีเดินก็แบบช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็มาคิดเขาจะทำอะไรได้อะไรเงี้ยทีนี้เราก็มาแยกอ๋อเราก็ยังมีสิ่งที่นิ่มนวลเช่นผ้านี่ เราก็ ให้เขาซักผ้าแบบ ตอนหลังมาเนี่ยมีเพิ่มแล้วยองอ่านหนังสือออกนี่เพราะมันก็เรียนมาเหมือนกัน ให้ มีผลิตน้ำยาด้วย เพราะผลิตน้ำยาเราไม่ต้องทำอะไรนี่มันมีหัวจ่ายอยู่แล้วแต่แค่ว่าคุณเอาหัวนี้ใส่ให้ถูกไหมมันก็รู้เรื่องอยู่แล้ว พี่จอยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยคืออย่างบอกว่าถ้าเราให้ยกก็ไม่ใช่อีกใช่ไหมแต่เขาอ่านออกเขียนได้ผมก็ต้องจับไปเกี่ยวกับพวกน้ำยา เบอร์หนึ่งเลยเพราะพี่จอยจะอ่านออกหมดตามน้ำยาได้เป็น10ตัวเลย
แล้วอย่างถ้าเราไม่มองเรื่องความเป็นเด็กพิเศษเนาะเรามองด้วยชิ้นงานคุณภาพเขาต่างจากคนทั่วไปยังไงบ้าง
ต่างในนะที่นี้ไม่ใช่ว่าต่างว่าเขาจะด้อยกว่านะครับเอาเข้าจริงๆหนึ่งในหลักการทำงานเนี่ยเช่นว่าเราสั่งงาน คนธรรมดาถูกไหม เราเป็นหัวหน้าเหมือนทุกที่ผมลองกลับผมกล้าพูดได้เลยว่าหัวหน้าสั่งงานเนี่ยสั่งงานลูกน้องคนที่จะทำเนี่ย คือถ้าคนธรรมดาเราจะคิดได้ว่าเฮ้ยเราจะทำตอนไหนก็ได้ เพราะงานยังไงก็เสร็จ ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเด็กพิเศษเมื่อเราสั่งงานตรงนี้ เขาก็จะทำณตอนนั้นหลังจากที่เราเดินไปเลยจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเสร็จตอนไหนคือทำไปเรื่อยจนชิ้นงานเสร็จแล้วเขาก็ยังจะขัดอยู่อย่างเงี้ยนะจนกว่าเราจะสั่งเฮ้ยพอได้แล้ว
เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างตรงที่ว่า พอมันไม่ได้คิดซับซ้อนเนี่ยมันตรงไปตรงมาเนี่ยมันกลับกลายคือเราพยายามมองหาจุดเด่นของเขาตรงเนี้ยอย่างน้องบูมเนี่ยเรื่องที่ว่า ความแม่นยำถ้าบอกว่า จัดไม้กวาด10อันเขาจะเขียนสมมุติเราเขียนรายการให้เขาเนี่ยเขาถ้าไม่ครบ10อันเขาก็ไม่ยอม เกินก็ไม่ได้ขาดก็ไม่ได้ ปรากฏว่า สินค้าต่างๆสมัยก่อนเนี่ยผมใช้คนทั่วไปเนี่ยของขาดของเกินอยู่เรื่อยเดี๋ยวลูกค้าโทรมาว่าเดี๋ยวแม่บ้านที่รับของ ไอ้นู่นขาดไอ้นี่เกินแต่พอน้องบูมทำปรากฏว่า เฮ้ยมันไม่ขาดเว้ยมันไม่เกินเว้ย ปรากฏไปส่งของเรียกว่า โอกาสผิดพลาดมีบ้างแต่ว่าน้อยแบบแทบจะไม่มีเลยแหละ
เหลือขาดอีก4 แกลลอนโอเค สบู่2 แกลลอนร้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 อน แก้ไว้หน้าผมตำรวจมา
ทำไมอีกอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ได้ครับ
ไปไหน ยังไม่มาไก่อะ
ไก่อะไรครับพี่เต้
รอไก่ทอด ก็จะมีไก่ทอดมาขายทุกวันเวลาประมาณนี้ใกล้ๆเที่ยง เขาจะเงื้องรอมีถึงเวลาแล้ว5 นาทีบูมออกฤทธิ์แน่
ทำไมครับพี่เต้ ทำไมครับ
เริ่มมีอาการ
ถึงเวลาเลยครับ
ใช่ ความที่เป๊ะเกินไปเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่า มีงานด่วนแต่เวลานั้นคือ4 โมงแล้ว ที่เขาจะกลับบ้านเหมือนเที่ยงเหมือนกันเที่ยงคือคุณต้องพักอ่ะ ใช้ไม่ได้นะ ใช้เขาไม่ได้เขาจะมีอารมณ์แล้วนะคืออารมณ์นี้มาเราต้องทีนี้เราต้องรู้แล้วเฮ้ยควรปล่อยแล้วนะปล่อยบูมอย่างเดียวแล้วคนอื่นยังโอเคอยู่ เดี๋ยวดูเที่ยงมับปิดไฟหมดเลย ปิดไฟ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นเตรียมตัวกินข้าว
พักกลางวันเห็นนอนเลย
เห็นมีนอน
ทำไมถึงแบบนอนหรือว่าแล้วแต่ใครทำอะไรกัน
ไม่มีคือเคยมีใครนะตอนนั้นอ่ะคือมันก็นั่งเห็นใครไว้นอนเราก็เลยแกล้งกันนะว่าเฮ้ยอย่างนั้นมึงก็นอนนอนนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนถึงให้นอนก่อนพอมามันก็นอนจริงกลายเป็นว่าเอ้ยแต่ทำไมตอนเที่ยงเราไม่ให้พักมันก็เหมือนเด็กอ่ะ ทีนี้กลายเป็นว่าพอกินข้าวเสร็จ นอนเลย กลายเป็นเหมือนโปรแกรมของเขาอ่ะ บ่ายโมงเป้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องปลุกหรอกมันรู้
บอกมานี่เร็ว นม ขนมอ่ะ ไปแบ่งให้คนอื่นกินด้วย
หวีผมหน่อยไหวไหมพวกนี้ นี่คน ตื่นนอนนะให้ล้างหน้า
นี่ไง
โน่นเอาไปดิ
หวานมากมากได้
โอ้ไม่กินเค้กเดี๋ยวก็กินหมด
คือที่เนี่ยพยายามผมมองเนี่ยคนพิการก็เหมือนกัน ผมคิดว่าเหล่านี้มันไม่ได้มีความต่างเลย เพียงแต่ว่าเราทำยังไงเราถึงจะดึง สอนเขาให้เขายังไงให้เขาอยู่ในสังคมไม่ได้ อย่างเคสน้องสองอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยโอ้โหแบบไปหยิบยื่นโอกาสให้เขาแบบซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยว่า เขาจะพึ่งพิงลูกคนนี้ได้อะลูกคนนี้จะมามีรายได้เขาได้ยังไง แล้วพอถามลูกเขาในผมยิ่งแบบซึ้งใจมากบอกน้องสอง แล้วเอาเงินเป็นเดือนไปทำอะไรไปใช้หนี้ให้แม่ครับ
ตั้งใจอยู่ครับให้แม่เขาไปใช้หนี้ของเขาครับให้หมดแล้วใช้สินให้หมด ไปถอยรถกระบะออกมา
รถกระบะสีอะไร
ครับสีแดง ไม่ได้สีเขียวมันไม่ยอมได้โดนใจ ต้องครับเป็นสีแดงเท่านั้น
ให้ใครนั่งคนแรกถ้าซื้อรถมา
แม่
คือผมคิดว่างานเนี่ยมันบำบัด เด็กเหล่านี้ได้แล้วเราคิดว่าถ้าเขาทำงานเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาภาคภูมิใจที่เขาได้เงินผมก็เลยพยายามทำพื้นที่เหล่านี้ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยเขามาทำงานแล้วก็มีความสุข เขามาแล้วเขาเจอเพื่อนฝูง คือชีวิตเขาไม่ใช่ว่าพอเป็นเด็กพิเศษแล้วก็ถูกขังแล้วก็อยู่กับบ้าน ไม่มีชีวิตอย่างอื่นเลยเหรออะไรเงี้ยนะครับแต่พอเขามาอยู่นี่ปรากฏว่า พฤติกรรมต่างๆเขาเริ่มเปลี่ยนเขาก็เริ่มมีสังคมของเขากันเองเขาก็คุยกันมันก็ เรามันก็เริ่มแบบ เป็นพื้นที่ที่เขาแบบรู้สึกว่าปลอดภัยกับชีวิตเขาอะ
เราคิดว่าเราเป็น
เขาเรียกว่า บูมเขียนมา7 ปีอ่ะ เขายังมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วก็เหมือน บางทีผมไม่รู้นะผมในความคิดผมนะผมว่าเหมือนกับเขา เซตของเขาเองครับว่าเหมือนมันจบกระบวนการในการทำงานแล้วเขาจะเริ่มมาเขียนเลย1เช้ามา มียกน้ำยานั่งกินข้าวกับพี่บอล อะไรอย่างเงี้ย10 แล้วมีเวลาด้วยนะ 14.00 น.อะไรทำ 16.00 น.อะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยคือ1วันเขาจะเขียนอย่างนี้ทุกวันที่มาทำงาน ภาษาอังกฤษนี่เขาเป๊ะมาก ภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าอย่างเราเนี่ยเราเรียนด้วยความจำแต่อย่างบูมเนี่ยผมไม่ได้ว่ามันเรียนไม่ได้สูงอะไรมากมายที่แบบถึงกระทั่งนั้นนะสามารถสะกดภาษาอังกฤษได้โดยที่เป็นคำได้ คือเขาให้แม่ดูแม่เขาจะรู้ไงว่าสมมติเวลาวันนี้มีเกิดเหตุอะไรอย่างเช่นเนี่ยผมก็นั่นเลยว่ามีการมาถ่ายทำอะไรเขาจะมีเขียน แล้วให้แม่ดูแม่ก็โทรมาแล้ว โดยที่แบบเราจะไม่ได้แจ้งเลย เขาโทรมาพี่เทิดวันนี้มีอันนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันนี้น้องบูมดื้อเหรอเพราะเขาจะเขียนเลยบูมเขาทะเลาะกับใครอะไรเงี้ย
มากำลังไป มากลับบ้าน สายเก็ต เรามาตรงแฟดตรงนั่งคอย บารเมนครับโอเค ไปอีเลิฟเลิฟ
น้องมุมจดให้ใครให้พี่บอยเหรอ
จดสวัสดิ์ไฟ
จดให้พี่บอยทำไมดีลูก ก็ให้แม่ทุกอย่างก็คือเงินเดือนทำงานมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้แม่หมด ให้บ้านหมด แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาได้เท่าไหร่เดือน ใบเงินเดือนให้พี่ดูไม่อ่านเลยบางทีเขาก็ไม่อ่านบางทีเขาก็ไม่มองแต่พี่ให้เขาวันละ80 บาท แค่เขาซื้อข้าวหลังจากนั้นก็ซื้อหนังหมดแล้วก็พี่ไม่ว่าเขาเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเขาเก็บเองเขาจะซื้อเองเมื่อไหร่เขาบริหารเงินเขาเอง แล้วก็การทำงานนี่ทำให้น้องบุ๋มรู้ว่าเขาจะซื้ออะไรกินเขาจะใช้ชีวิตยังไงจากเงิน20 บาทไม่รู้จักนะ100 บาทไม่รู้จักเหรียญบาทไม่รู้จักพี่สอนเขาจากเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10แบงค์20แบงค์100แบงค์500เขารู้จัก
ได้200เอง
เอา200ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าให้เดี๋ยวที่เดือนนี้จะซื้อรองเท้าให้ใหม่
รองเท้าคู่ใบ
แต่แว่นเนี่ยมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นตามจะมัว ไม่ใส่แว่นแล้วตามัวมองไม่เห็น
ไม่ใช่ไปตัดมาใหม่นี่ดียังอ่ะ
ดีแล้ว
อยากมีเมียมั้งแม่ถามจริงอ่ะ มีไหม ทำไมอ่ะ
เลี้ยงตัวเองไม่รอด
แล้วตัวเองยังทำงานอยู่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ทำงานได้
ช่วยเหลือตัวเองไป แล้วจะทนทำนานไหมเนี่ยถามจริงบริษัทนี้เนี่ย
นานนาน นาน
ถามจริงอ่ะ
นานนาน
นะ
นาน
มันก็ดีขึ้นไงดีขึ้นสำหรับเราแล้วก็เราคิดในใจลูกเรามีสังคมเว้ย สามารถอยู่ในสังคมได้ สามารถว่าไม่ต้องเก็บตัวเมื่อก่อนเก็บตัวนะ เมื่อก่อนเก็บตัวเพราะไม่มีคุยใครคุยใช่ไหมไม่ได้คุยกับใครอ่ะมันจะคุยเฉพาะกับเรา แล้วก็ดูทีวีดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยคือไม่ได้ออกไปข้างนอกไง ตอนนี้ได้ออกไป อยู่ในหมู่เพื่อนเขา จะมีต่างคนต่างมีอะไรก็จะมาคุยกัน เรานี่นะเรายังดีใจนะว่าเนี่ยเราคิดว่าพ่อแม่คนอื่นเขาคงคิดเหมือนเรา ว่าให้ลูกเขามาได้สังคม เงินน้อยเงินมากไม่ว่า แต่ละคนพ่อแม่เขาก็คล้ายๆว่า มีรายได้ตรงนี้เหมือนความคิดเหมือนเราเนาะเราคิดเนี่ย ไม่ต้องฟักเนื้อ อย่าลืมนะ อย่างน้อยอ่ะค่ากินมันอ่ะค่าตัวมันอ่ะ3-4-5 พันแล้วอ่ะ มันก็เหลืออีกนิดหน่อยก็ค่าเสื้อผ้ามันค่าขนมมันอ่ะอย่างน้อยเราไม่ต้องฟักเนื้อเราคิดอย่างนี้ที่เขาทำงานเนี่ย ไม่ได้มาหวังว่าโอ้โหจะต้องได้เป็นกอบเป็นเปล่า ให้เขาทำงานเขามีรายได้ของเขาไงเขากินเขาจะได้รู้ว่าเขาภูมิใจว่าเขาฉันมีรายได้ฉันสามารถกินได้ฉันสามารถเลือกกินได้ว่าฉันอยาก แม่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้กินหมูกระทะนะแม่เดี๋ยวกินไอ้นี่นะนี่แน่นะคือสามารถบอกได้ อ่ะให้โค้กกับเป๊ปซี่ก่อน
ต้องจัดการเรื่องเงินเพราะเงินอยู่กับเขานี่นะ ยังให้ไว้ ให้พิเศษ1,000เนี่ย2 วันไม่รู้ไปซื้ออะไรหมดแล้ว ก็คือว่าอย่างกับ ที่ทางบริษัท เงินเข้าในบัญชีใช่ไหมเข้าในบัญชีแม่ก็จะจ่ายให้เขาไปวันละ200 200เสร็จแล้วไอ้ที่เหลือนั้นก็แบบว่าก็อยู่ในบัญชี เกิดจำเป็นอะไรที่เขาต้อง ซื้ออะไรของจำเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเอาในบัญชีนั้นนะมาใช้จ่ายแล้วก็ เรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า ต้องซื้อไว้ให้เขากินอะไรเนี่ยก็เอาเงินในเนี่ย ชอบไหม
ชอบ
ชอบ ก็เคยคุยกับแม่เขาที่มีลูกแบบเนี้ย ไม่สนับสนุนลูกว่าจะต้องให้ไปทำอะไรเขากลัวไปอยู่อย่างเดียวว่า ลูกเขาทำไม่ได้ แต่ทีนี้แม่เนี่ยปล่อยลูก เห็นเขาให้เขาแบบได้มีโอกาสเพราะเราก็รู้เขามาตั้งแต่เล็กแล้วว่าเขาก็ มีความสามารถที่จะโอกาส ที่เขาทำอะไรได้
เด็กพวกนี้ต้องลงทุนและต้องปฏิบัติจริงและต้องให้โอกาสจริงและเราต้องจริงใจเกินร้อยและเด็กพวกนี้จะเกิดในสังคม น้องบูมเป็นเด็กมีค่า เป็นเด็กทำงานเป็นเด็กตื่นนอนเป็นเวลารู้จักกิจวัตรประจำวันว่า ชีวิตคนทำอะไรลูกฉันทำตรงนั้น และลูกฉันไม่ได้เป็นด้อยกว่าใคร เพียงแต่พวกคุณจะมองเขาเท่านั้น นั่นคือลูกพี่ และถ้าพ่อแม่ทุกคนที่เป็นอย่างนี้นะรับรองเด็กพิเศษไปอยู่ตรงไหนได้หมด